เราโอบกอดกันในคืนอันมืดมิด ตอนที่ 11 กลุ่มการเงินหัวกะทิ
วันหยุดสุดสัปดาห์ประธานจางเรียกมาทำโอทีก็ช่างฉันเพิ่งมาก็เข้าไปซะงั้นบอกว่าข้อมูลสโมสรมีปัญหาต้องกลับไป คนปกติที่ไหนทำงานที่สโมสร
ข้อมูลสโมสร เขาคงไม่โยกย้ายหรอกนะ
ทำไม ออกเดทไม่ราบรื่นเหรอลิงหยวนล่ะมีเอกสารที่ต้องให้เขาเซ็น
พาฉันไปสโมสรชิงมู่หน่อย
สวัสดีค่ะประธานจาง
เมื่อกี้มีคนมาไหม
ไม่มีค่ะ
งั้นก็ดี
ประตูเปิด
พักนี้ระวังให้มากหน่อยอย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามา
ครับประธานจาง
ครับประธานจาง
ประธานจางเมื่อกี้ดูกล้องวงจรปิดมีผู้หญิงไม่คุ้นหน้าเข้ามาในสโมสรค่ะ สวัสดีค่ะ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่ออีกครั้งในภายหลัง
บัญชีและ statement ระหว่างประธานจางกับดา
บอกมา ทำไมถึงขโมยข้อมูล จะพูดไหม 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 จะพูดไหม
ข้อมูลพวกนั้น
<gasps>
อยากตายหรือไง
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสี่ยงตายเพื่อคุณ
สวีเจ๋อชิง ฉันไม่อยากชอบคนที่ไม่กลัวตาย
บอกความจริงกับผมมา
วันหาวเป็นพี่สาวฉัน ฉันมาที่ GE เพื่อเธอ ฉันสงสัย ว่าเธออาจรู้ความลับการฟอกเงินของประธานจ้าง จึงได้ถูกวางแผนฆ่าปิดปาก
เพราะแบบนั้น สิ่งนี้ คือหลักฐานการฟอกเงินของประธานจาง
แค่เราเอานี่มอบให้ตำรวจ คดีอุบัติเหตุของพี่สาวจะถูกลื้อขึ้นมาใหม่
นอกจากนี้ มีหลักฐานอื่นอีกไหม
ในมือถือของพี่มีแค่เบาะแสที่กระจัดกระจาย ฉันหาหลักฐานอื่นไม่เจอเลย เป็นไปได้ว่า ทุกอย่างที่ฉันทำจะสูญเปล่า
ไม่หรอก ทั้งหมดนี้คุ้มค่าแล้ว
ไปสืบหน่อย3 ปีก่อนเวินซีไปเที่ยวประเทศเอ็มหรือเปล่า
ครับ
เวินเวิน คุณไม่เคยบอกผมเลยว่าคุณมีน้องสาวฝาแฝด ผมเกือบถูกเขาทำร้าย ยังดี ที่ผมมีหมากยอดเยี่ยมอย่างสุยเจ๋อชิง
ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างฉันควบคุมได้
รับมือกับเวินหาว ฉันมีตัวเลือกที่เหมาะแล้ว
พอสี
ผลงานนายช่วง3 เดือนไม่เลวเลย ดังนั้นฉันอยากให้โอกาสนาย ได้เป็นส่วนหนึ่งของ GE อย่างแท้จริง
ตอนนี้ผมยังไม่ใช่เหรอ
ที่ยังมีส่วนที่น่าสนใจมากมาย ด้วยความทะเยอทะยานของนาย
ไม่กระหายที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้เหรอ
ผมต้องทำยังไงถึงจะได้คูปองเข้าร่วมนี้
ตรวจสอบในมือของเวินหาว มีหลักฐานที่เป็นอันตรายต่อ GE ไหม
ได้ ผมจะหาวิธีทำให้เวินหาไว้ใจ สืบเบื้องหลังเธอให้ชัดเจน หวังว่าคราวหน้า เราจะคุยกันต่อหน้าได้
ชิงมู่
ฉันยังมีธุระนัดเพื่อนไว้ไปก่อนนะ
เวินหาวเอาคีย์การ์ดของชิงมู่ไปแล้ว นายรีบไปที่ชิงมู่เปลี่ยนรายการบัญชี statement เป็นของปลอมให้หมด แล้วค่อยหาวิธีล่อเวินหาวไปที่นั่น ส่วนเกมที่เหลือ สีเจอชิงจะแสดงเป็นเพื่อนนายได้เวลาปิดจ็อบแล้วจะรอดูการแสดงที่ยอดเยี่ยมของนายนะ
เข้าใจแล้ว
3 ปีก่อนฉันรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะ
ประธานสิวหลิง เรื่องเมื่อคืนนี้ต้องรายงานประธานหลิง
ยังไม่ต้อง
นี่
ฟังไม่เข้าใจเหรอ หรือว่านาย เชื่อฟังแค่พ่อฉัน <laughs> ไม่ต้องกลัวฉันไม่โหดหรอก
คุณคิดจะทำอะไร
คุณคิดว่ายังไง ผมจะถือว่า นี่เป็นวิธีแสดงความรัก
ประธานจางให้เงินคุณเท่าไหร่เหรอ ถึงทำให้คุณทำลายหลักฐาน
หลักฐานที่คุณได้ไปเป็นของปลอมตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีประโยชน์หรอก
เพราะงั้นวันนี้ก็แค่ฉากที่จัดขึ้นคุณเป็นหมาตัวหนึ่งของประธานจางซึ่งก็คือวีใช่ไหม
ประธานจางไม่ใช่วี ความสามารถของคุณไม่มีทางหาวีเจอ อย่าเปลืองแรงเลย
วีคนนั้น ให้คุณจัดการฉันยังไง
ผมเลือกส่งคุณไปเมืองนอก อยู่ห่างจาก GE หรือไม่ก็ คุณยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง นั่นคืออยู่ข้างๆผม ไม่ทำเรื่องโง่ๆกับ GE ไม่ปล่อยอีก และเป็น คู่หมั่นของผม
แกล้งฉันแล้วมีความสุขใช่ไหม
ในวันนี้ผมยืนยันแล้วว่าเราต่างวิ่งเข้าหากัน
ไม่รู้สึกเลยว่าคุณมันไร้ยางอาย
ดังนั้นคุณเลือกอะไร
เลือกอยู่ข้างๆคุณให้ฉันเป็นวนห่าวต่อไป คุณกล้าไหมสวีเจ๋อชิง
ขอเวินซีใช้ตัวตนของเวินฮาวอยู่ใน GE สักช่วงหนึ่งผมจะจับตาดูเธอ จริงสิ จัดการอีกเรื่องไปเลยก็แล้วกันนะ ยังจำอุปสรรคต่างๆตอนคุณเข้าฝ่ายการเงินได้ไหม นั่นผมทำเพื่อดึงความสัมพันธ์ของเราให้ใกล้ชิดเร็วขึ้น ให้เวินฮาวอยู่ฝ่ายการเงินต่อไม่ได้ คุณก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการ ดังนั้น เมื่อคุณเจอกับปัญหา ผมอยู่เสมอ
อะไรทำให้คุณกลายเป็นแบบนี้
คุณไงล่ะ
ไม่ต้องทำงานนี้แล้ว มีวิธีหาเงินมากมาย เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตดีไหม
ถ้าไม่ใช่คุณเตือนผม ผมก็คิดไม่ถึงจริงๆว่าตัวเองจะมีวิธีอย่างวันนี้
คุณทำให้ฉันสะอิดสะเอียน
ระหว่างคู่รัก ไม่มีหรอกที่ไม่ทะเลาะกัน ราตรีสวัสดิ์ ไว้คุณทำตัวดีๆ ก็จะมีห้องส่วนตัว ช่วงนี้ก็อยู่ที่นี่ จะได้ปกป้องคุณสะดวก
Look at it has better live, better dash from a greater danger we were knowing. Through endless days we've been tumbling on me. Why are we getting closer? Don't think it's easy. Stereotype of love. Just when I met your gaze, oh flash, I feel the stars behind this but you might think I'm forget about you. You name it in a embrace, and in the dark.